ยกเว้นงดเว้นจากการบอกว่าทุกครั้ง นะครับไม่เคย อันนี้เราไม่มีอนิจจังเลยในคำนี้ เพราะว่า สำหรับเรานี่ถ้าเราเห็นคนทำอะไร สมมติว่า100 ครั้ง99 ครั้งก็ทำอย่างนี้ เราก็มักจะบอกว่าไม่เคยเห็นอย่างนั้นเลย แต่สำหรับเขานี่เนี่ย1 ครั้ง ที่เขาไม่เป็นอย่างนั้นจะมีน้ำหนักกับเขามากเป็นการพิสูจน์ว่าที่เราพูดไม่ยุติธรรมกับเขา เพราะงั้นเราไม่ถึกคำว่าไม่เคย ไม่พูดว่าทุกครั้ง ทุกครั้งเลยเราไม่พูดเลยครับ เราก็พูดเฉพาะเรื่องใดเรื่องหนึ่งวันใดวันหนึ่ง แล้วก็ พูดว่าแล้ว นี่ที่เราเห็น เราเห็นอย่างนี้ซึ่งเราอาจจะมองผิดก็ได้เข้าใจผิดก็ได้แต่เราเห็นอย่างนี้ แต่เรารู้สึกอย่างนี้ แล้ว เราก็อันนี้ก็หน้าที่ของเราอย่างนั้นก็ให้เสียงสะท้อนให้เขารู้สึกว่าเราทุกข์ใจเพราะอย่างนี้เพราะเราเป็นห่วงอย่างนี้ ให้เขาทราบ หรือว่าเรา สิ่งที่เราต้องการก็อย่างนี้แต่ก็เป็นแค่ฝากให้เขารู้เฉยๆแต่เขาจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็สุดท้ายก็เป็นสิทธิของเขาเป็นเรื่องของเขา เราต้องวางใจยอมรับ จบตรงนี้ ที่สระบัววันนี้7 มกราคม 7เอานี้ของเมื่อวาน ที่พระอาจารย์บอกว่าเทคโนโลยี ทำให้คนสมาธิสั้นลง เห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะขอบคุณปกติก็ เป็นคนทำ อันนี้ ยังไม่เสร็จก็นึกถึงอันโน้น ก็พยายามห้าม กายไม่ ให้ทำตามจิตแต่เดี๋ยวนี้ ยิ่ง เป็นหนักค่ะ แต่ มี อย่างจำเป็นต้องใช้พวกอีเมล SMS WhatsApp เป็นต้น เฮ้คืออะไรฮะ WhatsApp มันคืออะไรฮะ
ใช่
ฮะ
มันเป็นซอฟต์แวร์ที่ส่งข้อความ ได้กว้างขวางกว่า Excuse me.
อ๋อ
ไม่ใช่หรอ
เป็นต้น <laughs> ทำยังไงดีคะ
ไม่ใช่
ก็ทำให้น้อยลง มันจำเป็นมากหน่อยแค่ไหนให้มีเวลา อย่างเช่นโทรศัพท์นี่ก็ควร จะมีเวลาแต่ละวันที่เราปิดไม่รับ อย่างน้อยวันละชั่วโมง2 ชั่วโมงให้ทุกคนทราบว่าช่วงนี้ไม่รับโทรศัพท์ อีเมลก็ต้องให้เวลา ถ้าตอบ ทันทีทุกครั้งเนี่ยมันก็คือ มันมากเกินไป มันมากเกินไป ต้อง อาตมาทราบว่าชีวิตของโยมชีวิตของพระไม่เหมือนกัน แต่ว่าพยายามสำรวม ดูในเวลาที่ใช้ในการตอบอีเมล และการส่งอีเมลในการส่ง SMS ถ้ามีผลทำให้จิตใจฟุ้งซ่าน เกินเหตุก็แสดงว่ามันเกินพอดีแล้วต้องลดน้อยลงทำยังไงเราจึงจะ ลดให้พอดี ทั้งในจำนวน ในคนที่ติดต่อในเรื่องที่ติดต่อในเวลาที่ติดต่อ มันเป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องยกขึ้นมาพิจารณาให้ดี ไม่ให้เป็นเหยื่อของสิ่งเหล่านี้ แต่สิ่งที่ตลกคือตอนสิ่งเหล่านี้ออกมาใหม่ๆเนี่ยทุกคนเพื่อประหยัดเวลา และอีเมลถ้ามีอารมณ์เนี่ยอย่าเพิ่ง คลิก ง่ายเกินไปฮะ ที่มันมีอารมณ์นะหยุดไว้ก่อนสักระยะหนึ่งสักครึ่งชั่วโมงอ่านใหม่ยังค่อยส่ง ถ้า จิต อ๋อ อ่านไม่ค่อยได้ถ้าจิตสงบระยะหนึ่งแล้วได้ยินเสียง ท้องตัวเองร้อง ตอนเช้ามืด จะพิจารณายังไงดีคะ เพื่อให้สติต่อเนื่อง เพราะสักแต่ว่าเสียง มัน เสียงท้องเสียงอะไร คือถ้าเราอยู่กับ ลมหายใจกำลังพิจารณาลมหายใจก็เหมือน การสัมผัสตามประสาทอื่น สักแต่ว่ารับรู้ เราก็ไม่ยินดีไม่ยินร้าย แล้วก็ดูลมหายใจต่อ ถ้าอยากพิจารณาก็พิจารณาว่า ร่างกายนี้มันเป็นทุกข์เนาะต้องดูแลอยู่ตลอดเวลาต้องให้มันนอนพักผ่อนต้องอาบน้ำอาบท่าต้องให้มันกินกินแล้วต้องเข้าห้องน้ำ น้ำแล้วไม่นานก็หิวอีก บางทีก็ กินแล้วก็ท้องผูกก็มีท้องเสียก็มี เป็นนั่นเป็นนี่มีโรคเพราะอาหารก็เยอะ โรคเพราะไม่มีอาหารก็เยอะ กินมากก็อ้วนกินน้อยเกินไปก็ไม่มีแรง ก็พิจารณาความทุกข์ของกายที่เอาเรื่องนี้เป็น จุดเริ่มต้นก็ได้ ได้แล้วแต่เจตนาในการภาวนาถ้าต้องการจะอยู่กับลมหายใจต่อก็ปล่อยวาง ตอนปีแรก ที่ปี รู้สึกจะพรรษาที่สองหรือสามอยู่วัดนานาชาติปีนั้นหนาวหนาวที่สุดตั้งแต่มาเมืองไทย แล้วก็ อาจารย์ที่ ท่านเจ้าวัดไม่อยู่แล้วอาจารย์ที่รักษาการ ท่านก็พูดกับพวกเราว่าเอาอย่างนี้แล้วแต่ แล้วกันว่า ตีสามให้ สามเณร ไปดูปรอทหน้าศาลา ถ้าต่ำกว่า10 องศา จะอนุญาตให้ ต้มโอวัลติน ก่อนบิณฑบาต นี่ก็ต้องเข้าใจว่าสำหรับพระฉันมื้อเดียวในโอวัลตินก่อนบิณฑบาตโอ้โหมัน สุดยอด เท่าคือถ้าอากาศหนาวๆแล้ว เราไม่ได้ฉันอะไรทั้ง24 ชั่วโมงแล้วมัน จะมีความสุขมาก ในเราโอ้อาจารย์ท่านใจดี เพราะฉะนั้นเช้าเมื่อตีสาม ลมก็แรงๆมันหนาวเนี่ย แล้วมันจะดูความขัดแย้งในความรู้สึกคือใจหนึ่งมันไม่อยากหนาว แต่อีกใจหนึ่งก็อยากให้หนาวพอที่จะได้ ฉันโอวัลตินก่อนบิณฑบาต เรา คือเณรก็จะเข้าเวรกันไปดูประหลอดเป็นหน้าที่ ถ้าหนาวมาก 7-8 องศาก็เณรก็ลงไปที่ครัว แล้วก็ต้องจุดไฟ เราก็สังเกตว่า วันไหน เรานั่งสมาธินี่ที่แรกไม่ค่อยสงบเพราะว่าหู แล้วได้ยินเสียงไม้ จะเซนซิทีฟมาก โอ้วันนี้เขาจุดไฟแสดงว่าวันนี้เราจะได้ฉันน้ำร้อนบิณฑบาต ที่เล่าก็คือ ทำไมวันธรรมดานี่ท้องไม่ค่อยร้องอ่ะ แต่ถ้าวันไหนเราก็ได้ยินเสียงสามีอยู่โรงครัวกำลังต้มน้ำร้อนรู้สึกจอกจอกจอกขึ้นมา ท้องมันก็เตรียม จะฉันอยู่แล้ว ในความคิดมีผลต่อกาย พระพุทธเจ้าบอกว่าคนมีหลายแบบ เปรียบได้กับบัวสีเหล่า คำถามหนึ่ง จะทำอย่างไรจึงจะช่วย บัวเหล่าที่สามให้พัฒนาได้ หากบัวเหล่าที่สามนั้น ดื้อมาก และคิดว่าตัวเอง เป็นบัวเหล่าที่หนึ่ง คำถามสอง บัวเหล่าที่สี่ จะต้องเป็น อาหารของเต่าตลอดไปหรือไม่ เพราะบัวเหล่าที่สี่ ก็มักคิดว่าตัวเอง รู้มากเช่นกัน หาให้ สอนได้ยาก เราควร ช่วยหรือปล่อย เขาให้เป็น อาหารของเต่าต่อไป วงเล็บ บางคนบอกว่า เต่า อาจจะ ถุยออกมา ใครเป็นคนบอก ไม่ใช่ผู้เขียน ต้องใส่เป็นผู้เขียนมากกว่า ในสมัยพุทธกาล มีพราหมณ์หนึ่งถามพระพุทธเจ้าว่า ใน ใน หมู่ลูกศิษย์หมู่สาวกของพระพุทธเจ้า มีที่เชื่อว่าตรัสรู้แต่ที่จริงยังไม่ตรัสรู้จริง พุทธเจ้าบอกว่ามีเหมือนกัน แม้แต่ในสมัยโบราณสมัยพุทธกาลซึ่งมีพระอรหันต์ผู้อริยเจ้า ผู้เป็นกัลยาณมิตรที่สมบูรณ์จำนวนมากและก็มีพระบรมศาสดายังอยู่ ผู้ปฏิบัติ บางท่านก็ยัง เชื่อว่าตัวเองบรรลุแล้วทั้งๆที่ยังไม่ได้บรรลุนั่นก็เป็นเรื่องที่ง่าย ยิ่งเราอยู่ห่างจากพุทธกาล ผู้ที่ ถือว่าตัวเองบรรลุแล้วทั้งๆที่เป็น แค่ได้สมาธิดีๆหรือว่าได้ผลบางประการจากการปฏิบัติมันก็มีอยู่ทุกยุคทุกสมัย นั้นผู้ที่ จะเป็นเราที่สี่คือว่าเป็นเราที่หนึ่งมัน จะเป็นได้ไหมไม่แน่ใจ เพราะเราที่สี่คือไม่มีทางเจริญ ถ้าเป็น เราที่สี่เนี่ยก็แพ้พระนี่ไม่อยากไปหาพระเลย ไม่อยากเข้าใกล้ สิ่งดีๆบุคคลดีๆเพราะเสียดายความชั่ว เพราะนั้นการที่เราที่สี่จะหลงว่าเป็นเราที่หนึ่งแต่มาไม่แน่ใจว่าจะเป็นไปได้ไหม เอาเราที่สามโอ้โทษอ่านผิดเราที่สามที่ ถือว่าเป็นที่สี่ ที่สามก็คือผู้ที่จะพัฒนาได้ยาก ก็ส่วนมากเราก็อยู่ใน <laughs> เรานี้มั้งฮะเราที่สาม แต่เรื่องนี้อาตมาว่าเราไม่ต้องไป จัดเป็นเกรดนั้นเกรดนี้ดีกว่า เราก็พยายาม ทำให้ตัวเองดีขึ้นเมื่อกี้นี้ก็คุยกับโยมคนหนึ่งว่าเราไม่ต้องไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ถ้าจะเปรียบเทียบหรือจะแข่งขันกับใครก็แข่งขันกับตัวเองในอดีต เช่น1 ปีที่แล้วมีความดีขึ้นไหม เรื่องการ ให้ทานการรักษาศีลการภาวนา มีความก้าวหน้าไหม เราเอานี้เป็นหลักดีกว่า เรื่องการ แม้แต่ผู้มีบารมี ในสมัยปัจจุบันซึ่งปฏิบัติของข้างจะราบรื่นและเร็ว ถ้าเทียบกับ พระสาวกในสมัยพุทธกาลอาจจะถือว่าเป็น บัวเราที่สองที่สามก็ได้ เพราะว่าสมัยนั้นผู้มีบารมีสูงมาก เราก็ขอร้องหนึ่งว่าดูตัวเอง ว่าดื้อไหม เรา ฟังคำว่ากล่าวคำตักเตือนจากคนอื่นก็รู้สึกยังไงไหมรับฟังได้ไหม ถ้าเราอยากจะดูความ อัตตา ของเรา ง่ายๆถ้ามีใครสอนเรา ในสิ่งที่เรารู้แล้ว รู้สึกยังไงไหม คนมาสอนเราแบบพยายามสอนให้ง่ายๆให้เราเข้าใจง่ายๆทั้งๆที่เรื่องนี้มันรู้มานานแล้ว มันจะอึดอัดนะอยากจะบอกว่าเรารู้แล้วรู้แล้วอย่างนี้ แล้วเรานั่งฟังด้วยความเคารพได้ไหม อันนี้ดูก็ดูอัตตาตัวเองเนี่ย ถ้าเรานั่งฟังด้วยความเคารพได้นะว่าเก่ง เรื่องปวดเราที่สี่ก็ไม่แน่ใจในเรื่องเป็นอาหาร เตา แต่เรา เคยยังว่าถ้าเราเกรดคนแล้วก็ประทับตราคน บางทีก็ไม่ดีบางทีเราก็ write off คนหนึ่งว่าโอ้ยอย่าเสียเวลาเลยก็เป็น ปัวเราที่สี่ อย่าไปยุ่งกับเขาดีกว่าปล่อยไปเลย ก็ไม่แน่บางทีเขาก็มี โอกาสจะพัฒนาได้เขาจะเป็นผู้ที่มีญาณที่จะรู้ว่าคนนี้ไม่มีทางเจริญ ก็บางคนบางช่วงในชีวิตว่าแบบ มืดมน แต่ตอนหลังก็กลับใจก็มี นะ กลับตัวกลับใจ มันก็มีได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นคนที่ยังไม่กลับใจ แล้วก็ปล่อยทิ้งไม่เอาเลยถือว่าเป็นปัวเราที่สี่เสียดายนะที่มันก็มีศักยภาพที่จะกลับตัวได้ พระอาตมาจึงว่า เรื่องปัวเราที่สี่เราก็ทำเหมือนกับว่าไม่มี ถึงแม้ว่ามีจริง แต่ในภาคปฏิบัติ เราก็ปฏิบัติให้ทุกคนเหมือนกับปัวเราที่สามดีกว่า ถ้าเราเป็นเราที่สี่จริงๆก็ไม่เป็นไร แต่น้อยจิตใจของเราก็ยัง มีความเมตตากรุณาความเพียรพยายามที่จะช่วยคนอื่นในส่วนที่เราช่วยได้ กี่โมง 4 โมง 25อ๋อ อีกข้อเดียว อ๋อมีคำว่าฌาน กับญาณ ต่างกันอย่างไร ฌานเป็นชื่อของสมาธิแน่วแน่สัมมาสมาธิ ท่านอธิบายว่าฌานที่หนึ่งฌานที่สองฌานที่สามฌานที่สามนั่นก็คือสัมมาสมาธิ ญาณคือ วิชาความรู้ ที่เกิดจาก สมาธิ ญาณเป็นชื่อหรือเป็นประเภทของปัญญาแต่ญาณนั้น ไม่เป็นเครื่อง ผมบอกว่า ผู้มีญาณนั้นเป็นผู้วิเศษหรือว่าเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและเป็นพระอริยเจ้าแปลว่าโลกียญาณก็มี แค่ผู้ที่ได้ญาณแล้วญาณเสื่อม ก็มีเยอะเหมือนกัน ญาณที่อาจจะเกิดขึ้น บ่อยอย่างเช่น นั่งสมาธิ ก็เห็นนิมิตเห็นภาพของคนมาหา มาเยี่ยม แล้วก็วันนั้นก็มาจริง แล้วก็เกิด รู้เรื่องที่ เป็นอนาคตล่วงหน้า แต่ว่า รู้ ว่าลอตเตอรี่จะออกอย่างไงมันก็ยังมีบางท่านที่รู้ได้ รู้วาระจิตของคนอื่น บ้าง อันนี้ก็ ญาณต่างๆก็เกิดจากพลังจิตแต่ไม่ใช่ว่าจะเกิดกับคนทุกคน เมื่อกี้นี้ก็ได้พูดเรื่องนี้ด้วยว่าพระสารีบุตรเป็นผู้ที่มีฌาน ทุกฌานรูปฌานอรูปฌาน ฌานสมาบัติมีครบทุกอย่างแต่ไม่มีญาณไม่มีความรู้พิเศษ ไม่รู้วาระจิตของใคร แต่มีเรื่อง น่ารักที่พระสารีบุตรพระโมคคัลลาอยู่ในถ้ำพระสารีบุตรนั่งสมาธิมียักษ์ตัวใหญ่มาตีหัวพระสารีบุตร พระโมคคัลลาก็มองเห็น พระสารีบุตรก็ออกจากสมาธิพระโมคคัลลาว่าเพื่อเมื่อกี้นี้เป็นยังไงนั่งสมาธิรู้สึกยังไงไหมก็ไม่รู้สึกอะไรรู้สึกปวดหัวนิดๆพระโมคคัลลาก็ชื่นชมว่าโอ้พระสารีบุตรเก่งจังเลยสมาธิแน่วแน่มากขนาดยักษ์ตัวใหญ่มาตีหัวยังไม่รู้สึกเลย พระสารีบุตรก็บอกว่าโอ้ผมไม่เก่งเลยผมไม่รู้เลยว่าเป็นยักษ์ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนี่ท่านเก่งต่างหากที่มามองเห็นว่าเป็นตัวยักษ์ เพราะเป็นตัวอย่างที่ว่าพระสารีบุตรท่านก็มองไม่เห็นพวกอมนุษย์ต่างๆไม่มีญาณวิเศษเหมือนพระโมคคัลลา แต่ท่านก็มีจิตใจที่ แน่วแน่มั่นคงมาก เป็นนั้นว่าญาณไม่ได้เกิดกับ นักปฏิบัติ ทุกคน มันส่วนมากจะเป็นผลของฌานที่สี่จตุตฌาน จึงการระลึกชาติได้อะไรพวกนี้ ก็เป็นพวกญาณ การฌานก็มีส่วน สำคัญในการบรรลุมรรคผลนิพพาน ญาณก็เป็นผลพลอยได้จึงอาจจะเกิดก็ได้อาจจะไม่เกิดก็ได้ สำหรับวันนี้ก็คง พอสมควร ในเวลาที่มีไว้ ที่เหลือก็คอยตอบพรุ่งนี้